เรียนท่านคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ดิฉันนางสาวสุภาทินีกรุดเงิน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญชำนาญการ โรงเรียน Thairath Witthaya ห้าสิบเก้า วัดสังฆวิจิตร วันนี้ดิฉันจะขอนำพาท่านคณะกรรมการ ชมห้องเรียนคุณภาพ ซึ่งเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่ะประเมินห้องเรียนคุณภาพนะคะ ดิฉันขออนุญาตนำพาท่านคณะกรรมการนะคะ ชมบรรยากาศทางด้านกายภาพของห้องเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะ ห้องเรียนนะคะมีป้ายชื่อนะคะ แล้วก็มีชื่อคุณครูผู้รับผิดชอบห้องเรียนทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีตารางการใช้ห้องนะคะ รวมถึง นักเรียนที่ดูแลความสะอาดของห้องเรียนค่ะ นักเรียนที่ดูแลความสะอาดของห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ จะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในทุกๆระดับชั้น แต่ละกลุ่มเวียนกันไปค่ะ เพื่อฝึกความมีจิตสาธารณะและความรับผิดชอบ ช่วยกันดูแลรักษาห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ให้สะอาด สว่าง สงบ ที่พร้อมที่จะใช้ในการจัดการเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ ขออนุญาตเชิญชมด้านในค่ะ ในด้านของสื่อนะคะ สื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้นะคะ ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีมุมเกมการศึกษานะคะ ให้นักเรียนนะคะ ได้หยิบมาใช้ในการเรียนการสอนหรือในเวลาว่างของนักเรียนตลอดเวลาเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น จิ๊กซอว์นะคะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ ซึ่งเรียนได้ทั้งเด็กประถมนะคะ แล้วก็มัธยมเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีเกม จิ๊กซอว์นะคะ ซึ่งเป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆสามารถมาใช้ในการเล่นแล้วก็เรียนรู้นอกเวลาเรียนได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมเกมการศึกษานะคะ นอกจากมุมเกมการศึกษาแล้วนะคะ ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของโรงเรียน Thairath Witthaya ห้าสิบเก้า นะคะ ยังมีการจัดป้ายนิเทศนะคะ ซึ่งมุมนี้นะคะเป็นมุมที่สำคัญมากของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะคะ พระองค์ท่านนะคะ ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะคะ ดังนั้นมุมนี้จึงเป็นมุมสำคัญและเด็กๆควรจะได้รับรู้นะคะ ประวัติความเป็นมาของการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ว่าทำไมเราต้องเรียนวิทยาศาสตร์ แล้วก็วันวิทยาศาสตร์กับพระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างไรนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็ยังมีบอร์ดนะคะ ซึ่งเป็นบอร์ดให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ ซึ่ง นี่ค่ะเป็นบอร์ดให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะจะแบ่งสาระหลักๆเนี่ยเป็นสี่สาระเลยนะคะ ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์กายภาพ วิทยาศาสตร์ชีวภาพนะคะ เทคโนโลยีนะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ โลกแล้วก็อวกาศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่นักเรียนเนี่ยได้ดูนะคะ ได้สืบค้นจากบอร์ดห้องเรียนได้นะคะ รวมถึงมุมส่งเสริมรักการอ่านนะคะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ก็จะมีหนังสือนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือนะคะที่ไม่ใช่หนังสือเรียนอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นหนังสือที่เป็นหนังสือการ์ตูนนะคะ แต่เป็นการ์ตูนทางวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการรู้เรื่องการ์ตูนนะคะ หรือแม้แต่การสรุปความรู้เนื้อหานะคะ แบบแผนผังความคิดนะคะ เพราะว่าการใช้แผนผังความคิดในการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะคะ เป็นการที่นักเรียนเนี่ยได้สรุปความคิดนะคะ ได้สิ่งที่เรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างแล้วก็ให้นักเรียนได้สืบค้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ยังมีการจัดระเบียบห้องเรียนนะคะ มีตู้เก็บอุปกรณ์นะคะ อย่างเป็นระบบอย่างเป็นระเบียบนะคะ มีการเก็บสารเคมีแยกนะคะ อย่างเป็น ระเบียบเรียบร้อยนะคะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของตู้เก็บอุปกรณ์และสารเคมีนะคะ ก็จะส่งผลความปลอดภัยของผู้เรียนและก็นักเรียนด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ยังมีมุมนะคะ ในเรื่องของการแสดงผลงานแผ่นไปทีนี้ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ มีมุมสืบค้นข้อมูลนะคะ ที่ส่งเสริมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ พัฒนาตนเองในเรื่องของเทคโนโลยีในการเรียนรู้นะคะ ใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูลนะคะ นักเรียนสามารถมาใช้ได้ตลอดระยะเวลานะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถลงชื่อใช้ สื่อและเทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูล องค์ประกอบที่สองนะคะ ในเรื่องของการประเมินด้านคุณภาพการจัดการเรียนรู้นะคะ คุณครูผู้สอนนะคะ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ โดยคุณครูผู้สอนนะคะทำการนะคะรวมกลุ่มกับคุณครูในโรงเรียน Thairath Witthaya ห้าสิบเก้า วัดสังฆวิจิตรนะคะ เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษานะคะของโรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาเสร็จแล้วนะคะ คุณครูทำการศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ แล้วคุณครูก็จัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ร่วมกับคุณครูทั้งโรงเรียนค่ะ หลังจากที่คุณครูนะคะจัดทำหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูนำหลักสูตรนะคะ ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน Thairath Witthaya นะคะ มาศึกษาวิเคราะห์โครงสร้าง หน่วยการเรียนรู้นะคะ แล้วก็จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะของนักเรียนนะคะ คุณครูนะคะทำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ตามหลักสูตรแกนกลางนะคะ และก็ในแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนะคะ คุณครูเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้นะคะ และเหมาะสมในเรื่องเนื้อหาของนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนได้ใช้ในการเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สื่อในเรื่องของ แบบจำลองนะคะ PowerPoint สื่อเทคโนโลยีในเรื่องของ PowerPoint แล้วก็อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ตอบสนองให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ในการเรียนรู้ค่ะ คุณนอกจากคุณครูเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านคณะกรรมการนะคะชมนะคะวิดีโอการจัดการเรียนการสอนทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ขอรับชมได้เลยค่ะ เมื่อคุณครูนะคะจัดกระบวนการเรียนการสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องมีการวัดและประเมินผลนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายมากๆค่ะ โดยนะคะการวัดและประเมินผลนะคะ คุณครูจะมีเกณฑ์การวัดและประเมินผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวัดตามสภาพจริงนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือจากการตรวจใบงาน จากลงมือการที่นักเรียนทำการทดลองในห้องเรียนนะคะ หรือแม้แต่การนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ มีการวัดทั้งแบบอิงกลุ่มนะคะ แล้วก็อิงเกณฑ์ด้วยนะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะต้องทำการทดลองร่วมกันเป็นกลุ่มนะคะ ฝึกกระบวนการกลุ่มนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูนะคะ จากการจัดการเรียนการสอนนะคะทำให้คุณครูพบปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเรียนการสอนนะคะ คุณครูพบว่านักเรียนเนี่ยยังมีความไม่เข้าใจในเนื้อหานะคะ ดังนั้นเนี่ยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จึงมีความจำเป็นและก็สำคัญมากๆนะคะ ในกระบวนการจัดการเรียนรู้นะคะ คุณครูใช้วิธีการสอนแบบ ห้า อี แบบสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ บวกกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนนะคะได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ จากปัญหาที่คุณครูพบในการจัดการเรียนรู้อะค่ะ คุณครูนำมา เป็นปัญหานะคะ แล้วก็มาทำการวิจัยในชั้นเรียนนะคะ ปีละหนึ่งเรื่องนะคะ อย่างใน ปีที่ผ่านมานะคะ คุณครูเนี่ยได้ออกแบบนะคะ เทคนิคแล้วก็วิธีการสอนโดยนำการวิธีการสอนแบบ ห้า อี นะคะ ผสมผสานการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาเข้ามาผสมผสานร่วมกันทำให้นะคะ นักเรียนเนี่ยได้สร้างสรรค์ชิ้นงาน พอเขาได้ลงมือทำนะคะ ในสิ่งที่ได้ลงมือทำด้วยตัวเองเนี่ยนักเรียนจะเกิดการเรียนรู้คงทนนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยจะสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเองผ่านการสร้างสรรค์ชิ้นงานค่ะ นอกจากที่คุณครูนะคะมีการทำวิจัยในชั้นเรียนนะคะ คุณครูเองนะคะ ยังมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการพัฒนาครูนะคะ รุ่นใหม่หัวใจพอเพียงในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คุณครูนำมาประยุกต์ใช้นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ชิ้นงานที่นักเรียนสร้างขึ้นนะคะ เกิดจากการที่นักเรียนนำวัสดุเหลือใช้นะคะ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ คุณครูนะคะยังร่วม อบรมนะคะกับสถาบันส่งเสริมการสอนทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศนะคะ และคุณครูก็นำการอบรมในครั้งนี้นะคะ มาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ รวมถึงสอนให้นักเรียนเนี่ยตระหนักรู้ถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะ ยังปลูกฝังให้นักเรียนรักโลกแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ การอบรมในเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือคุณครูนะคะ อบรมปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนนะคะ เนื่องด้วยนะคะ โรงเรียน Thairath Witthaya ห้าสิบเก้า วัดสังฆวิจิตรนะคะ เป็นโรงเรียนนะคะ ขนาดเล็กนะคะ มีจำนวนนักเรียนน้อยทำให้เงินที่ได้ได้รับจัดสรรในการซื้ออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้ต่อเนื่องทุกปีนะคะ การอบรมเคมีย่อส่วนเนี่ยค่ะทำให้คุณครูได้เรียนรู้ว่าการทดลองแบบขนาดเล็กๆใช้สารเล็กๆเนี่ยสามารถทำการทดลองให้นักเรียนเห็นการทดลองอย่างชัดเจนได้จริงด้วยนะคะ และนะคะการอบรมอีกอันนึงนะคะที่นำมานะคะใช้พัฒนานักเรียนนั่นก็คือการเป็นผู้นำนะคะ ด้านการจัดการน้ำหนักและโภชนาการนะคะศาสตร์การกินนะคะ คุณครูนะคะนำมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกในเรื่องของอาหารและการย่อยอาหารนะคะ เพราะว่าเด็กโรงเรียน Thairath Witthaya ห้าสิบเก้า วัดสังฆวิจิตรนะคะ มีบางคนนะคะมีภาวะโภชนาการเกินนะคะ และก็นักเรียนบางคนเนี่ยมีภาวะโภชนาการที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ เพราะว่าสุขภาพทางด้านกายภาพหรือด้านร่างกายนะคะ จะส่งผลต่อการเรียนรู้ของนักเรียนค่ะ ถ้าเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ดำเนินการนะคะจัดการเรียนรู้นะคะให้นักเรียนนะคะได้มีความสุขในการเรียนนะคะ มีรอยยิ้มที่เกิดห้องในห้องเรียนนะคะ แล้วก็เสริมแรงให้กับนักเรียนนะคะ แบบทางบวกค่ะ จากบรรยากาศการจัดห้องเรียนทางด้านกายภาพนะคะ แล้วก็การจัดการเรียนรู้นะคะ ส่งผลถึงองค์ประกอบที่สามในด้านของการคุณภาพของนักเรียนนะคะ ในการจัดการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ พบว่านะคะนักเรียนมีสุขนิสัยนะคะ สุขภาพทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ มีความสุข มีความร่าเริงในการเรียนรู้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจเปิดกายนะคะ เรียนรู้ที่จะวิทยาที่จะเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ทั้งนี้นะคะนักเรียนเนี่ยยังมีการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าคุณครูใช้การเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้นะคะ ก็นักเรียนนะคะได้ลงมือสืบค้นข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ จากสื่อเรียนรู้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด คอมพิวเตอร์ สื่ออินเทอร์เน็ตนะคะ หนังสือเรียนนะคะ แล้วก็หนังสืออ่านเสริมนะคะในห้องเรียนนะคะ นะคะ นอกจากนี้นะคะนักเรียนเนี่ยเมื่อเขาสืบค้นข้อมูลแล้วนะคะ เขายังมีการนำเสนอผลงานด้วยตัวเองอย่างภาคภูมิใจในชิ้นงานของตนเองนะคะ เพราะว่านักเรียนได้ลงมือทำด้วยตนเองจริงๆค่ะ และผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะ พบว่านักเรียนเนี่ยมี ผลนะคะ เกรดเฉลี่ยนะคะร้อยละสามขึ้นไปเนี่ย ระดับชั้นประถมศึกษานะคะ จะอยู่ที่ร้อยละนะคะ สี่สิบแปด นะคะจุดสี่สี่นะคะ แล้วก็ระดับมัธยมศึกษานะคะ ในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม นะคะ ภาคเรียนที่สองนะคะ อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ นะคะ ถึงแม้ว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่มีผลการเรียนนะคะสามขึ้นไปเนี่ยยังไม่ถึงร้อยละห้าสิบนะคะ คุณครูก็จะจะพร้อมนะคะ ที่จะมุ่งพัฒนาผู้เรียนนะคะของคุณครูนะคะ ให้มีความสุขนะคะ ทางด้านกายจิตใจอารมณ์ แล้วก็สังคมต่อไปนะคะ ดิฉันนะคะขออนุญาตนะคะ จบการนำเสนอนะคะ ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของโรงเรียน Thairath Witthaya ห้าสิบเก้า วัดสังฆวิจิตรไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ